สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684
ตามที่เมืองพัทยาจะมีการจัดการเลือกตั้งผู้สมัครนายกเมืองพัทยาคนที่ 12 ในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเชื่อว่าจะมีประชาชนชาวเมืองพัทยาออกมาใช้สิทธิ์ตามหน่วยเลือกตั้งในเขตพื้นที่ของตนเองเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 30 เมษายน พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พร้อมพันตำรวจโทเกริกฤทธิ์ สายวรรณะ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา และพันตำรวจตรีกองพลเดชะคำภู สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปรือ และเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา ได้สนธิกำลังกันเข้าประชุมเตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์ฉุกเฉินในวันเลือกตั้ง รวมถึงสร้างเหตุการณ์จำลอง ซ้อมแผนที่จุดเลือกตั้ง ภายในโรงเรียนเมืองพัทยา 8 พัทยานุกูล ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเหตุการณ์จำลองสมมุติให้มีประชาชนเกิดความไม่พอใจในการนับคะแนนเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้ง โดยเห็นว่าไม่เกิดความโปร่งใส ไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายหีบคะแนนออกจากจุดเลือกตั้งนั้นๆ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการส่งตัวแทนเข้าเจรจากับประชาชน ถึงกระบวนการนับคะแนนเสียง ก่อนจะขอเคลื่อนย้ายหีบคะแนนออกจากหน่วยเลือกตั้ง แต่หากการเจรจาของเจ้าหน้าที่และประชาชนไม่เป็นผลสำเร็จ ก็ได้มีการวางมาตรการแผนสำรองไว้ โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนคอยสแตนบาย หากเจ้าหน้าที่ชุดเจรจาส่งสัญญาณ หรือเกิดเหตุความรุนแรง เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนจะนำกำลังเข้าระงับเหตุทันที
เขานัด5:30ดูนี่มันจะ5 โมงเลย เออพอดีน้ำมาจะเก็บ
เออ ได้แล้วครับ แล้วก็ส่วนว่าจะนับใหม่อะไรเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันอยู่ครับ แต่ทีนี้ว่าจะต้อง ให้ผู้ในการประจำหน่วยเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเพื่อแจ้งเมืองพัทยาผู้บัญชาหลายฝ่ายทราบครับ แต่ทีนี้พวกเรามีปัญหาอะไรเหรอครับตอนนี้ ครับแต่ว่าถ้ารวมตัวหรือขัดขวางเนี่ยมันมีความผิดตามพรบเลือกตั้งครับตามมาตรา 56 ครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ตัดสิทธิการเลือกตั้งครับก็ขอที่จะนำหีบไปที่เมืองพัทยาเลยครับก็เลยว่าอย่าขัดขวางเลยนะครับ ขอร้องเลยครับคนไทย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังไงการต้องต้น
ไม่ได้เลย ข้อก็อยากมีช่องให้เลย ไม่ขุดแม่ง
ผม ตอบหลายอย่างนะครับเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญของเรานะครับการเลือกตั้งตรงหน่วยนี้เป็นแค่1หน่วยใน148 146หน่วยนะครับยังมีหลายๆหน่วยที่ยังรับคะแนนกันอยู่การเลือกตั้งตรงนี้ไม่ใช่จุด ยุติหรือว่าจุดเด็ดขาดของการนี้เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยให้เจ้าที่ดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายให้สิ้นสุดก่อนนะครับ ทางเราขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือได้ไหมฮะยังไม่จบหรอกตรงนี้ยังไม่จบหรอกการผลการเลือกตั้งยังไม่ใช่เป็นที่สิ้นสุดนะครับ ตอนนี้เราเห็นแค่ส่วนหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งเป็นแค่ส่วนเล็กๆเองของการเลือกตั้งนะครับ
กูก็ไม่รู้กูขับรถมากูเห็น
เนาะเดี๋ยวคุยกันไม่เป็นไร มาให้พี่เขาทำงานก่อนเนาะให้พี่เขาทำงานก่อนไม่เป็นไร ให้พี่เขา
กิจกรรมที่วันนี้ครับว่าเรามาทำอะไรกันบ้างครับนี่
วันนี้ครับเป็นการซักซ้อมแผนกรณีที่ไม่สามารถนำบัตรนำหีบเลือกตั้งออกจากหน่วยได้ครับเนื่องจากไม่ สถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งครับ เราเตรียมความพร้อมไว้เพื่อ เหตุการณ์เกิดหรือว่าเหตุการณ์ไม่เกิดก็เป็นเรื่องดีครับถ้าเหตุการณ์เกิดเราจะได้สามารถ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.